29 มกราคม 2567 น้องยูกิวันนี้ไปเรียนการแสดงนะครับ งานเมื่อคืนนี้น้องยูกิและยูกิแบรนด์ทำการแสดงอยู่ที่งานสืบสานประเพณีก่อเจดีย์บุญกองข้าวใหญ่ ประจำปี 2567 ที่อำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์เมื่อคืนนี้บรรดาแฟนเพลงแฟนคลับของน้องยูกิต่างมากันคึกคัก แล้วก็มีฝนตกเห็นกลางร่มแล้วก็มีใส่เสื้อกันฝนด้วยนะครับ แต่ทุกคนก็ไม่ถอย งานนี้สนุกสุดเหวี่ยงครับผม ส่วนวันที่ 30 มกราคม น้องยูกิทำการแสดงอยู่ที่งานหลวงพ่อทันใจ วัดไทยสามัคคีอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เที่ยวทั่วไทยไปกับน้องยูกิวันนี้จะพาไปรู้จักอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ แม่สอดเป็นอำเภอหนึ่งทางตอนกลางของจังหวัดตาก ได้รับการจัดตั้งเป็นอำเภอมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2441 ตัวอำเภออยู่ในที่ราบระหว่างภูเขา เทือกเขาถนนธงชัย ทิวเขาในฝั่งประเทศไทย อีกส่วนหนึ่งเป็นทิวเขาฝั่งประเทศพม่า อำเภอแม่สอดมีพื้นที่ประมาณ 1,986 ตารางกิโลเมตร ประชากรเป็นชาวเขาที่อพยพมาจากอำเภอเมืองตากเข้ามาตั้งหลักปักฐานที่นี่ รวมทั้งมีชาวพม่าที่มีภรรยาและลูกเป็นคนไทยด้วยนะครับ อำเภอแม่สอด อยู่ห่างจากอำเภอเมืองตาก 86 กิโลเมตร คำขวัญของอำเภอบอกว่า เจ้าพ่อพระวอองอาจ ธรรมชาติแสนสวย ร่ำรวยอัญมณีชมของดีริมเมย ประชากรของอำเภอนี้ 171,253 คน ไม่ผู้คนจึงมาเที่ยวที่นี่กันมากนะครับ เพราะว่าแม่สอดเป็นอำเภอหนึ่ง ที่มีการค้าขายระหว่างประเทศไทยกับประเทศพม่า เนื่องจากเป็นอำเภอที่อยู่ติดแนวชายแดน และเป็นที่ตั้งจุดผ่านแดนถาวร ด่านพรมแดนแม่สอด ซึ่งเชื่อมโยงกับเมืองเมียวดี รัฐกะเหรี่ยงประเทศพม่า ประวัติความเป็นมาของอำเภอแม่สอดนี้ก็น่าสนใจ ไม่ปรากฏแน่ชัดว่าเป็นเมืองชอด ของขุนสามชนที่เคยยกทัพไปตีกรุงสุโขทัยหรือไม่ ยังไม่มีผู้ใดพิสูจน์ได้ เมื่อดูตามสภาพบ้านเมืองของอำเภอแม่สอด ไม่พบว่ามีสิ่งก่อสร้างเก่าแก่ที่มีอายุในยุคสมัยสุโขทัยได้เลย ดังนั้นจึงน่าเชื่อได้ว่าไม่ใช่เมืองเดียวกัน ในขณะนี้มีนักโบราณคดีพบซากเมืองโบราณในป่าทึบในท้องที่อำเภอแม่ระมาด ซึ่งอาจจะเป็นเมืองชอดตามศิลาจารึกกรุงสุโขทัยว่าไว้ก็ได้ เมื่อปีพ.ศ. 2560 อำเภอแม่สอดได้รับการสนับสนุนให้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ อำหนึ่งในแนวทางของระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตก โดยเป็นศูนย์กลางการค้าที่ติดต่อกับเมืองเมียวดีของประเทศพม่าหรือประเทศเมียนมา ย้อนหลังไปดูการตั้งถิ่นฐานของอำเภอแม่สอดนะครับ แม่สอดนี้ก็เป็นเมืองอยู่ทางซีกตะวันตกของแม่น้ำปิง มีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจ มีหลักฐานว่าประมาณ 120 ปีล่วงมาแล้ว บริเวณที่ตั้งอำเภอหรือชุมชนใหญ่ของอำเภอนี้ ได้มีชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยง ตั้งถิ่นฐานทำมาหากินอยู่ เรียกชื่อหมู่บ้านว่าบ้านพะหนอแก่ ต่อมาได้มีคนไทยจากถิ่นอื่นหลายท้องที่ทางภาคเหนือได้แก่อำเภอเถินจังหวัดลำปาง ชาวอำเภอเถินนี่ก็อพยพไปอยู่ที่ทุ่งเสรียงจังหวัดสุโขทัยก็มีนะครับ พากันเดินอพยพมาทำมาหากินในบริเวณหมู่บ้านนี้ เป็นจำนวนมากเช่นกัน และก็เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ชาวกะเหรี่ยงเจ้าของถิ่นฐานเดิมไม่ชอบอยู่ปะปนกับชนเผ่าอื่น ต้องอพยพไปทำมาหากินที่ใหม่ หมู่บ้านแห่งนี้ได้เจริญขึ้นตามลำดับ จนทางราชการได้ย้ายด่านเก็บภาษีอากร จากบ้านแม่ละเมามาอยู่ที่บ้านพะนอแกแห่งนี้ จนถึงปีพ.ศ. 2441 ทางราชการจึงได้ยกฐานะบ้านขึ้นเป็นอำเภอ เรียกชื่อว่าอำเภอแม่สอด อำเภอแม่สอดมี 10 ตำบล 88 หมู่บ้าน มีตำบลไหนบ้าง 1. ตำบลแม่สอด แม่กุพะวอ แม่ตาว แม่กาสา แม่สายลวด แม่ปะ มหาวัน ด่านแม่ละเมา และตำบลพระธาตุผาแดง สถานที่ท่องเที่ยวมีที่ไหนน่าสนใจบ้าง ไปที่ม่อนหมอกตะวันนะครับ ที่นี่เมื่อก่อนก็เป็นพื้นที่ทำการเกษตร กลายมาเป็นพิกัดท่องเที่ยวที่สุดฟินแห่งใหม่ มีพื้นที่กว้างประมาณ 50 ไร่ บนยอดดอยความสูง 1,100 เมตร ที่เด็ดของที่นี่ก็คือจุดชมวิวทะเลหมอก ชมได้ทั้งตอนเย็นและตอนเช้า แถมยังมีหมอกหนาเย็นตลอดทั้งปี บนนี้ยังสามารถชมวิวทิวทัศน์ได้ทั้งพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกด้วยนะครับ ยิ่งเจ้าของพื้นที่เข้ามีบริการปลูกแปลงดอกไม้เพิ่มเติมเข้ามา ที่นี่ยิ่งสะกดสายตาให้เพลิดเพลินเจริญใจแบบไม่รู้เบื่อนะครับถ้าใครว่างก็มาชมมาเที่ยวกัน แหล่งท่องเที่ยวที่2ขอแนะนำดอยทุเลนะครับ ดอยทุเลก็มีความสูง 1,350 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล ว่ากันว่าเส้นทางขึ้นดอยนี้นับเป็นหนึ่งเส้นทางการเดินป่าที่โหดที่สุดของเมืองไทย โดยมีระยะทางการเดินกว่า เกือบ 8 กิโลเมตร ตลอดเส้นทางจะมีทั้งทางราบสลับกับเส้นทางที่ขึ้นขึ้นลงลง บริเวณยอดเขาด้านบนส่วนใหญ่ก็จะเป็นทุ่งหญ้าโล่งกว้าง จึงเป็นจุดกางเต็นท์ได้อย่างสบาย แถมยังไม่มีต้นไม้สูงมาบดบังทิวทัศน์ในการรับชมธรรมชาติ ทุ่งหญ้าป่าเขียว วิวสวยทั้งช่วงเย็นและช่วงเช้า รับรองว่ามาที่นี่คุ้มค่าเหนื่อยอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวแอดมินขอกักไว้ก่อนนะ พรุ่งนี้มาว่ากันอีกครั้งหนึ่ง ของฝากจากใจแอดมินวันนี้บอกว่า พี่น้องก็เหมือนกับต้นไม้ ถึงเวลาจะชูกิ่งก้านไปคนละทิศละทาง แต่อย่าลืมว่าเราเติบโตมาจากต้นและรากเดียวกัน พอตอนที่เรายังไม่สำเร็จก็จะมีคนด่าและคนนินทา แต่เมื่อเราสำเร็จแล้วจะมีแต่คนแห่เข้ามาหา ไม่เคยอิจฉาชีวิตใคร ไม่เคยกลัวใครได้ดีกว่า เพราะทุกวันนี้ไม่รู้เลยว่า ชีวิตคนไหนจริงคนไหนปลอม แค่ต้องใช้ชีวิตตัวเองให้ดี และมีความสุขก็พอแล้วนะขอรับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังมาจนถึงเวลานี้ ขอได้รับความขอบคุณจากแอดมินนะครับ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันและกัน วันนี้ต้องจากลา โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ